อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ One Day with Happyoilly อีกแล้ว ไปทำงานเข้าบ้านลูก นี่ค่ะ ยามเช้านะคะ ตื่นมาก็ต้องปล่อยหมานะจ๊ะ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
นี่ก็บรรยากาศดีนะคะ อากาศหนาวอีกเช่นเคยค่ะ เช้านี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูก๋วยจั๊บอุบลนะจ๊ะ ในนี้เขาก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีหมูยอน้อยมาให้ พริก แล้วก็หอมเจียว สะดวกมากเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ผงปรุงรสที่เขาให้มาลงไปนะคะนั้นนะคะ เราก็เอาเส้นมาล้าง เอาแป้งออกหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อเลย ใส่เส้นลงไปแล้วเราก็คนเลยนะจ๊ะ อันนี้ทำทั้งหมดสำหรับ3ที่นะ คนด้วยนะคะ เดี๋ยวเส้นติดก้นหม้อ เส้นออกมาใสๆนะคะ เป็นสีเดียวกันแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่ชัวร์ก็ชิมก่อนก็ได้ เอาหมูยอนะคะ ที่เราต้มเตรียมไว้แล้วใส่เนาะ ผักชีลงไป หมูยอที่เขาให้มานะคะ แล้วก็หอมเจียวค่ะทำกินเองจะใส่หมูยอเยอะเท่าไหร่ก็ได้ ทำกินกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เหลือนิดๆหน่อยๆก็เอามาแบ่งน้องหมา หมา โอ้โห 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 ก่อนนะเด็กๆ ทำไมมองตาละห้อยเลย น้ำเงิน ไอ้น้ำทากเป็นเด็กดีนะลูก ไปแล้วนะ โอ้ดูทอง บ๊ายบาย เจอกันนะ เราก็มาถึงสนามบินพิษณุโลกแล้วนะ เครื่องของเราที่ไม่ได้ขึ้นมานานมากเลยไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพ ตอนนี้เราก็อยู่กรุงเทพแล้วนะคะ มีสารถีสุดหล่อมารับแล้วแน่แต่ว่าไปทำอะไรต่อ คอยดูกัน ต้องกินข้าวบนรถข้าวเที่ยง มาซื้อครัวซองเจ้าอร่อย ชานมไข่มุกด้วย ซื้อไว้กินในรถ ไปอีกห้างหนึ่งอีก ไปทำธุรกรรมทางการ อร่อยมากเลย เราเป็นเที่ยงควบเย็น เดี๋ยวไปกิน เลิศ ก็ร้อนอยู่นะเหนื่อย แต่เหนียวไปหน่อยเนาะ
Sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Sometimes I couldn't breathe.
ตอนนี้นะคะเราอิ่มแล้วกำลังออกจากแฟชั่นไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ เราอยู่ที่ร้านอะไรคะแก้วแก้ว ไฮตี้เหลา ไฮตีเหลาไฮตี ไฮตี้แหล่บัจเก้เอาไป ว่าแล้วมันรอ เอ้ยกินเข้าไปแล้วเป็นไงมั่งเหมือนปลาหมึกจริงหรือปลาหมึกหลอก แนะนำไหมเมนูนี้แนะนำไหมคะแนะนำเลยคือซาลาเปาทอดจิ้มนม อร่อย น้ำแตงโมด้วย
อย่ามาแย่งเขานะ
เฮ้ยแบ่งกันดีแบ่งกันดีเพื่อน
วันนี้ไงตัวเองขอรอด
ยังไม่มีรูปหมูเลย กินโชว์ด้วยเพื่อนแนนจะกินโชว์
นี่คือการมาถ่ายรูปเซ็นทรัลเวิลด์นะ
ตั้งแต่ทำงานกับอีฟแล้วแหละ มึงไม่สู้เขาแนนสู้เขา สั่งใหม่คือรออีกนะรออีกประมาณ10 โต๊ะแล้วค่ะ ยินดีกับ
รอบหลายปี
ตักให้ด้วย
กินไปน้ำได้
เด็กเสิร์ฟ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วมีติ๊บให้นะ
อุ้ยติ๊บก่อน
ขายตัวสิขายตัวขายที่อ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ขายขนมจ๊อกขนมจ๊อกทอด ไอติมสุ่มจากแก้วแก้วค่ะแก้วแก้วอยากได้รสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
โอ้ยทำไมสุ่มเก่งอะแอบดูหรือเปล่า กำลังสนุกกับการถ่ายรูปต้นคริสต์มาสยักษ์ ตรงไหนคะ มุมไหนคะ สวยสุดคะ ทุกคนเรากำลังจะนอนแล้วนะจ๊ะ วันนี้ส่งท้ายด้วยเวลาเที่ยงคืน สุดยอดมาก บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ